สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้ามื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัด ไออำเภอน้ำพองเด้อจ้าพี่น้องมีทุกวันที่7เด้อเป็นตลาดเดือน คนหลายหลายสาวสอนพาเลาะหัวตาเคยมาจ้าพี่น้องบ่แล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ
นะครับชามกะละมังใบใหญ่ครับชามกะละมังซักผ้านะครับจากราคา 65 บาทนะครับวันนี้ลดราคาเพียง 20 บาท ตะกร้าใส่เสื้อผ้านะครับราคา 75 ลดราคา
บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็เป็นสีครึมๆจ้าพี่น้องเป็นสีครึมๆเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 โมงกว่าจ้าสาวสอนพาพี่น้องรออยู่เวลา3 โมงเช้าเนาะหัวตะมาหอดมาถึงจ้าพี่น้อง
อันนี้ก็จะต้องติดตามกันนะครับ
บ่เคยมาจักเที่ยจ้าเป็นเทื่อแรกนี่ล่ะตลาดไอ้ นัดเช้าไอ้น้ำพองเฮานี่ แต่ว่าคนนี่อู้ยจะอ่อนคนจ้าหนาแน่นแฮง คนหลายหลายจ้า มื้อนี้ ผลไม้
อันนี้เราจะใช้เฉพาะกับมุ้งการบ่อเดียวเลยนะครับผมจริงเงื่อนการบ่อเดียวเลยนะ ถ้าผมถือไว้ครับผมนะนะครับผมถือไว้กับสกอนได้แน่นะ ขอแถวต่อชื่อกันให้เจ้าต่อดีครับผมอ่างหลายครับผมเบอร์เด
น้องเด้
ดีอกดีใจครับผมสำหรับมือนี้ครับผมนะ ที่ต้องให้การสนับสนุนอุดหนุนกับทีมงานน้องบอมเพื่อนตัวกันนะครับผมขอแถวต่อชื่อทีมงานกับมุ่งการทีเลยได้แน่นะ
อู้อันนี้ตำกล้วยตำเมียง อันนั้นตำหยังนะเอ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้
อย่าเข่ายัดใส่ชมกินกับพ่อครับผมดีนะ
ป๊า ดน้ำลายแตก
จำไล่แหงเหียนเนาะ
สุละจักบาทจ้า
ค่าน้ำมันก็ยังแพงขึ้นกันนะ
ตำเมียงตำกล้วยจ้าพี่น้องเอ้ยเราขายสุละ 40 บาทเด้อเพิ่นขายตำ
เอาไปเลยครับผมพี่น้องถือใบถืออะไรกันสักวันนะครับผมบาทสิ่งบาทยางกันนะครับ
มีตำกล้วยตำบักย่อมมีสุอย่างจ้านี่สุละ 40 บาท
คือจะได้หลายกล่องไว้สักวันพนักงานที่อำนวยความสะดวกให้ครับผมพี่น้อง
อู้น้ำลายแตก
ใส่ตะกอนตะกร้าการก่อนนะครับผมพี่น้องจ้าให้กันมาเลยครับผมนะ
ย่างเลาะไปน้ำกันจ้าพี่น้อง
สำหรับพี่น้องผู้ผ่านไปผ่านมาแวะกันเข้ามาเลยนะครับผมมุ่นดาดีของใช้เครื่องครัวทีมงานใหญ่มาเองเลย
อู้ เป็นตลาดที่ใหญ่แห้งจ้า คนก็หลาย
สัมผัสกันแล้ววันนี้ก็มาผิดหวังครับผมพี่น้อง
ตลาดก็ใหญ่มีหลายซอกหลายซอย
ครบวงจรนะ ตูนฉีดน้ำก็มีครับพี่น้อง ความสแตนเลสกันนะครับผมหลากหลายรุ่นกันนะ นี่คือเป็นส่วนท่านั้นกอบกอบกันนะ
เอาหยังเอาหยัง
มาดูมาซึ่งครับผมพี่น้องแถวหลังสงกรานต์แล้วนะครับผมยางมากครับ
คุณน่ะคนมาหาจับจ่ายซื้อเสื้อผ้าใส่เล่นน้ำสงกรานต์จ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศร้านนี้คนหลายหลายเบิ่งเขาเจ้ามาหาซื้อเสื้อผ้าเนาะ
ถังใส่เข่าถังใส่หน้านะครับผมถังใส่ข้าวสาร เป็นของต่างงูเห่าครับผมตานกอินซี่
วิโอเด้อ มา
หลากหลายรุ่นกันนะครับผมพี่น้อง
ป้า
มันใช้กดมันดีกับปิ้งปูปิ้งไก่นะครับผมก็มีกันนะ
ดเบิ่งดูคน เต็มเลย
ผมเป็นแม่บ้านครับผมกับ
ตืดออกมาซอยนี้คนก็หลายจ้าพี่น้อง ซอยนี้ก็ได้คุณ น่ะคน ป้าด ไปเขาไปเลือกเอาไปพุ่น เกือบคีบ นั่นบ่ ฮะ โอ้ยเบิ่งบรรยากาศเขาไปเลือกไปแม่ เออเขาไปเลือกเดี๋ยวแม่ไทยแม่จ่ายเงินให้ พี่โอเขาไปเลือกเอาเขาไปเลือกเอาเกือบ บรรยากาศแม่จ้าพี่น้องบางคน ป้า
ให้เบอร์รถพ่อแล้วจ้า
ดพุ่นน่ะ ขายดีคัก
เบอร์ 6ก็มีเบอร์5ก็มีเด้อ
คน
ผู้ละ100ครับบอกผู้ละ60 บาทครับบอก60 บาท
เกือบ
แกใช่เบอร์ว่าไม่ถูกกับมี ใช่เบอร์ไหน คุณเจ้าใช่ ไม่ใช่เหี่ยว
ผลไม้มะม่วงสุก คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าคลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า